จากราคาเต็ม สาม ล้านบาท ตอนนี้เหลือไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทแล้วกับรถเข้าใหม่คันนี้ Premium SUV Car ครับ จุดเด่นที่ทำให้รถคันนี้น่าสนใจและน่าใช้งานนะครับ อย่างแรกก็คือราคาดีมากๆ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง สอง ล้านบาทเลยนะฮะ และนี่ก็คือ rare item เป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับ เป็น SUV car ที่เรียกได้ว่าขับสนุกอัตราการเร่งดี และก็วัสดุต่างๆนะฮะ เป็นวัสดุพรีเมียมเลยนะ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้เลยนะครับสำหรับ X สอง คันนี้บอกเลยว่าเป็น rare item ที่น่าสนใจมากๆ อย่างคันนี้เป็นสีขาวยอดนิยม ชุดแต่ง M Sport ด้วยนะ ฝากระโปรงด้านหน้านะฮะโลโก้ BMW รวมถึง grille pod แล้วก็กันชนชุดแต่ง M Sport เนี่ยไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนักเลยนะ kidney grille นะครับตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะหรูหราน่าใช้งาน แต่ว่าตรงกลางเนี่ยที่เป็นซิกๆเนี่ยใช้วัสดุสีดำนะฮะอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสปอร์ตนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นกันชนก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ใช้งานด้วย ไฟหน้าของเขาเป็น BMW Adaptive แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาแบบนี้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับแล้วก็ห้องเครื่องสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะฮะมีการใช้งานที่น้อยมากๆด้วยวิ่งเพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้น สังเกตได้นะครับจากฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยขยับเลย ชิ้นนี้ก็ไม่เคยถอดทำสีมาก่อนครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเบ้าโช้คเดิมๆนะฮะสีแต้มยังอยู่อยู่เลย แล้วก็นี่ครับน็อตในส่วนของตัวคานหน้าเนี่ยไม่เคยขยับหัวน็อตมาก่อนนะฮะเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะเครื่องยนต์ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการเร่งมากๆเลยนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าครับแล้วก็อัตราการเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นอย่างคันนี้นะครับ top speed นะครับทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะมาที่ล้อแม็กกันต่อเลยนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็น Wide Spoke ห้า ก้าน M Sport เลยนะสภาพสวยมากครับคันนี้ก็เป็นสี two-tone นะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยครับเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วยางนะฮะได้เป็นรุ่นท็อปปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยซึ่งเป็น Pirelli P Zero นะคันนี้นะครับซีรีส์ยางของเขาเป็น สองสองห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า ครับดอกยางเต็มแก้มยางหนาสภาพสวยๆเลยแล้วก็สามารถใช้งานได้อีกนานๆครับมาต่อกันที่สภาพด้านข้างกันดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับด้านข้างเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะแล้วก็มือจับประตูนะครับเป็นระบบ Comfort Access หลังคาของรถคันนี้นะครับก็จะเป็น Panoramic Sunroof นะฮะแล้วก็มีราวหลังคาสีดำกระจกนะฮะมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวสำหรับคันนี้นะครับเป็น Premium SUV car ที่ทรงสปอร์ตกระทัดรัดนะฮะแล้วก็หลังคาเขามีความลาดลงมานะฮะมีไฟเบรกลูกที่สาม shark fin นะฮะรวมถึงคันนี้นะครับมีการทำ glass coating ของ Auto Smart มาด้วยนะทำให้รถนี่สีสวยฉ่ำทั้งคันเลยนะฮะนอกจากนั้นนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี L shape นะฮะโลโก้ BMW กันชนด้านท้ายที่มีชุดแต่ง M Sport ปลายท่อคู่แบบนี้สภาพสวยสมบูรณ์แบบมากๆ ไม่มีแบบรอยสะเก็ดหินเลยนะคันนี้นะครับมี option ที่ผมชอบก็คือ Kick Sensor นั่นเอง ใช้งานง่ายครับสะดวกต่อการใช้งานด้วยเวลาที่เราถือของเยอะๆก็สามารถใช้ท่าเตะเปิดแบบนี้ได้นะนี่คือ BMW X สอง นะฮะโอ้โหตอนเปิดตัวนี่ราคา สาม ล้านเลยนะฮะ option ต่างๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังคอนโซลนะฮะรวมถึงหลังคา Panoramic Sunroof ซึ่ง option ดีมากๆเลยนะสวยสปอร์ตน่าใช้งานครับแอร์ปรับอากาศนี่คือเย็นเลยนะฮะสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะหน้าจอของรถคันนี้นะครับเป็นหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่เลยนะสีสันสวยงามภาพคมชัดสภาพใหม่มากนะฮะนอกจากนั้นฮะยังมี option การใช้งานอย่างเช่น Media Radio วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้หมดเลย Bluetooth ยู เอส บี Port นะ อันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิงนะ นอกจากนั้นนะครับยังมีระบบ Navigation ด้วย ซึ่งคันนี้นะครับ Navigation เขาเนี่ยสามารถซูมได้ไกลนะฮะ ไกลมากๆด้วยนะ แล้วก็ภาพคมชัดมากๆพวงมาลัยของรถคันนี้นะครับเป็นแบบ M Sport สาม ก้านนะฮะ มีโลโก้ M Sport นะฮะ แล้วก็หุ้มหนังนะฮะกระชับมือมากๆเลยนะ มีในส่วนของ Multifunction ฝั่งขวา แล้วก็ Speed Limit ฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งสภาพนี่ใหม่มากๆ น่าใช้งานครับ เรียกได้ว่าข้างนอกอาจจะดูสปอร์ตนะฮะ แต่ว่าภายในเนี่ยมีความกว้างมีความใหญ่พอสมควรเลยนะ ไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะ X สอง M Sport คันนี้นะครับก็จะมีหลังคา Panoramic Sunroof ให้ใช้งานนะ ถือว่าเป็น Option ที่ดีมากๆ แล้วก็น่าใช้งานมากครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพแบบนี้นะฮะสวยมากเลยนะฮะแล้วก็คุ้มค่าน่าใช้งานราคาไม่ถึงล้านแล้วด้วยนะครับกับ BMW X สอง นะฮะคันนี้เป็นรุ่น M Sport X นะฮะซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้น ใครสนใจคันนี้นะครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการเป็นเจ้าของนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของ BMW คันนี้ได้แล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อที่ ONE ทู ออโต้ ของเราได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้แล้วรับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันทูออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ รถทุกคันของ ONE ทู ออโต้ นะครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลนะฮะคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย ONE ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค